ดงนะครับดงบอน <laughs> โอ้เดี๋ยว โอ้ลี่นั่นบางจงมา เดี๋ยวเราขึ้นมาดูเผื่อมันจะมีนะครับ จะพบก้านแดงแล้ว นี่ครับก้านแดงเขามีนะครับ นี่ครับ ก้านจะออกส้มๆหน่อยนะครับ ก้านส้มนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับ สวยนะครับ มันมีไม่เยอะนะครับส่วนมากมันจะเป็นก้านขาวหมดเลยนะครับก้านส้มมีไม่กี่ต้น มันก็มีอยู่ตรงนี้ต้นเดียวนะครับ นี่ก็เรียกอะไรนะครับที่อื่น มันผมก็บอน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 อย่างเดียวนะครับ ที่พูดเสียงค่อยๆเพราะ เดี๋ยวกลัวจะไปรบกวนสัตว์เขานะครับ มาเจอตัวข้างตัวอะไรด้วยนะครับ นี่ครับบอนกระดาษต้นเบลอเลย ยังโกงเหรอเนี่ยจ้องเลยที่ต้ม ของที่ต้องการก็เจอไปแล้วหนึ่ง ต้นนะครับ ยังไม่ถึงจุดหมายดีเลยนะครับ โอ้ แหม่มันน่าจะมีด่างมั่งนะครับ ดิ่งกันจ้ะ การเดียวตอนต้นเดียวตอนเจ้าที่ตรงมัน ดงใหญ่นะครับแต่มีอยู่ต้นเดียว นี่ครับบอนกระดาษ <laughs> โอ้ นี่ต้นเขานะครับ ดูความอุดมสมบูรณ์นะครับ นายแบบมายืนเดียวนี่มันนายแบบ นี่ครับ โอ้ ฝนตกนี่ ไม่เปียกนะครับ มอนต้องมันเป็นอะไรที่อย่างไรมัน ยืนเดียวที่ท่านยืนถือว่าโต กดปุ่มบน นี่นะครับ นี่ ใหญ่มากนะครับ นี่ขนาดมันไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ดูบ่อยครับ นู่นอีกต้นนะครับ บอนกระดาษนะครับ สวยงามมากเลยนะครับนั่นต้นแสงจะเข้าหน่อยนะครับ มีลูกนะครับมีลูก มีนกกินด้วยนะครับ น่าจะเอาไปขยายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวถ้าใครต้องการนะครับทักมา เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสผมจะทิ้งเบอร์โทร แต่ตอนนี้ยังไม่ก่อนนะครับ มาหาให้ได้ก่อนนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ ลูกก่อนนะครับดูทางแล้วนะครับประมาณ โอ้ผมว่าเกือบ3 เมตรนะครับจากนี่ไปโน่น ไปจนถึงปลายใบโน่นนะครับ นี่ครับดูความสมบูรณ์ครับ นี่มีรอยพวกลิงนะครับ บอนส้มนี่มันไล่แบบนี้พี่อาจจะ มันไล่เป็นดวงมันนั่นพี่ตัวนี้ ครับดูใบมันนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ ไล่เป็นอะไรพี่ ใบมันสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ข้ามเกือบไม่หมดนะครับ นกกินไปหมดแล้วนะครับลูกมัน นกเป็นตัวขยายพันธุ์ให้นะครับ มันเป็นอะไรนะครับมันเป็นโรค ถ้าเหลืองแบบนี้มันเป็นโรคแน่นอนนะครับ นี่ คนนี้ ลองเอาไปเป็นตัวอย่างสักต้นหนึ่งนะครับ แต่มันดู <laughs> นี่ก็ด้วยนะครับ นี่ยอดอ่อนมันไม่รู้มันเกือบจะลายแต่มันไม่ลายนะครับ เกือบจะด่าง แต่มันก็ยังไม่ด่างนะครับ ดงบอลเลยนะครับดงบอล มันเปื่อยมาจ้ะ เปื่อยมาเลย อันนี้ก็ว่ามันเป็นโหลไปก็ไม่ได้ เสน่ห์จันทร์เสน่ห์จันทร์ เดินดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเราขึ้นไปประบนก่อนว่านะไปประบนเรื่อยๆก่อน แต่การตัวมันตกไปก่อน มัน ใบอ่อนมันนะครับ ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะครับแต่บ้านผมก็เรียก บอนสลัดครับ นี่ต้นนี้ผมขอนะครับอย่าว่ากันนะครับ โอ้ยังต้นลูกมันต้นเลือดเจ้านี่
เอาจากต้น
ต้อง ไม่ติด หัวเขานะครับนี่ครับก้านส้มนะครับ จะมี อีกต้นหนึ่งนะครับเก็บไว้นี่ก่อน เพราะมันหาไม่ง่ายเหมือนกันนะครับแบบนี้ การแดงหรือการส้มเนี่ยการน้ำตาล <laughs> มันก็จะสมบูรณ์ได้เลยนะครับยอดก็ หลอดยอดเขายังเป็นอะไรอยู่ไม่รู้ ผมก็เริ่มคันแล้วนะครับเริ่มคันแล้ว เดี๋ยวยังไงถ่ายให้ดูเป็นช็อตๆนะครับ โอ้ตอนนี้ช่วยใช้ลายแบบนี้วะ อ๋อเป็นต้นเอียดนี่ โอ้ย
ใบมันอ่อน ใบมันอ่อนเลย ลาย
มันลายสวยนะครับแบบนี้ มันเกือบจะด่างนะครับแต่ว่ามัน นี่ด้วยนะครับ แต่สงสัยน่าว่ามันจะเป็นเพราะใบอ่อนนะครับ ไม่ได้เนี่ยเจ้า นี่ใบเก๋กับตำตาอยู่ มีลายหน่อยๆนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูกันด้านบนอีกนะครับ ยังไม่ถึงที่ที่เราอยากจะไปด้วยนะครับต้องไปด้านบนครับเดี๋ยวก็ไปเจอกันด้านบนดีกว่านะครับยังไงก็ ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวไปดูกันด้านบนนะครับ ไม่น้อยบ่อย อ๋อบ่อยเนี่ย